วันนี้ผมจะทำในส่วนของปลานิลนะฮะปลานิลนึ่ง จิ้มน้ำพริกแจ่วนะครับ เริ่มจากการทำปลานิลนะฮะ ตัดครีบบางส่วนออกนะฮะผมจะไปตัดในส่วนของครีบบนกับ ครีบล่างแล้วก็หางนะฮะ ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ผ่าท้องนะฮะ นี่ครับฉีดในส่วนของเหงือกปลาล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะฮะ เคล็ดลับการทำปลาไม่ให้เหม็นนะฮะก็คือในส่วนของท้องนะฮะ ในท้องเนี่ยมันจะมีคราบดินอยู่นะฮะ ขูดคราบดินที่เป็นดำๆออกให้หมดนะฮะแค่นี้กลิ่นกลิ่นคาวดินก็จะไม่มีนะครับ นะครับในท้องนะฮะ ที่บางคนกินแล้วมีกลิ่นดินนะฮะก็จะมีมาจากในส่วนของท้องปลาเนี่ยนะฮะล้างทำความสะอาดไม่หมดนะครับ นะครับ มาดูวัตถุดิบนะครับ จะมีปลานิลฮะ ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ แล้วก็มีผักชีฝรั่งครับ มีมะเขือเทศครับ มีกระเทียมครับ มีหอมแดงฮะมีข่าอ่อนครับ แล้วก็มีพริกแดงจินดาครับ ใบชะพูนี่กินเป็นผักแก้มนะครับแล้วก็มีมะนาวครับ มีน้ำปลาร้าขวดครับ แล้วก็มีกะหล่ำปีฮะ มีกระเจี๊ยบครับ มีเห็ดหูหนูพวกนี้จะเป็นผักแก้มนะครับ มีโหระพาครับ มีตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ เริ่มจากนำใบมะกรูดนะฮะมายัดในส่วนของท้องปลานะครับแล้วก็ตะไคร้นะฮะ นะครับ ยัดในส่วนของท้องแล้วก็ในส่วนของ ปากของปลาปลานิลนะฮะ แล้วก็ตามด้วยโหระพานะครับใส่ๆไปเลยฮะ อันนี้ก็เด็ดใบโหระพารองจานนะครับ รองจานแล้วก็ใส่ปลาลงไปนะครับ โอ้ วางไม่ได้ฮะอาจจะต้องตัดครึ่งนะครับ ซึ่งผมเล็กไปฮะ ราดด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ คราวนี้เรามาเตรียม น้ำนึ่งปลานะฮะ ผมจะใส่ตะไคร้ลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยโหระพาครับแล้วก็ใบมะกรูดฮะ แล้วใส่น้ำลงไปตามด้วยซีอิ๊วขาวด้านล่างนะฮะเพิ่มความหอมขึ้นมานะฮะ แล้วก็ไป นึ่งกันนะครับ ผมจะนึ่งอยู่ประมาณสักสามสิบ นาทีถึงสี่สิบนาทีนะฮะระหว่างรอปลาเนี่ยมันสุกนะฮะ มาเตรียมในส่วนของน้ำพริกจิ้มแจ่วนะครับ ผมจะเริ่มจาก นำ ข่าลงไปคั่วกันนะฮะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดง พริกแล้วก็กระเทียมนะฮะ คั่วให้เหลืองๆนะฮะ พอเริ่มเหลืองก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับนะฮะ เนี่ยประมาณนี้ฮะ ใช้ได้ครับ แล้วก็มาหั่นในส่วนของผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ ต้นหอมนะครับ คราวนี้ก็ ทำในส่วนของ น้ำพริก แจ่วนะฮะ ผมจะตำในส่วนของข่าก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกนะฮะ มะเขือเทศผมจะใส่ทีหลังนะฮะ นะครับ ตามพอ มันเริ่มละเอียดนะฮะ ค่อยตามด้วยในส่วนของ มะเขือเทศนะฮะ ตามพอหยาบๆนะฮะ นี่ครับ คราวนี้เรามาปรุงรสชาติกันนะครับ นะครับ เสร็จแล้วฮะ คราวนี้เรามาปรุงรสชาตินะครับ ผมจะบีบน้ำมะนาวอยู่ประมาณสัก ห้าช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะฮะ น้ำปลาร้านี้ผมใช้อยู่ประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะครึ่งนะฮะ ผมจะไม่ใส่ในส่วนของน้ำปลานะฮะ เพราะว่าน้ำปลาร้าก็ค่อนข้างเค็มอยู่เลยนะ แล้วก็อาหารอีสานจะขาดไม่ได้นะครับ ในส่วนของ ผงชูรสนะครับ ใส่ชูรสเล็กน้อยฮะ แล้วก็ตามด้วยผมจะตัดน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติที่เราต้องการนะครับ ได้รสชาติที่เราต้องการก็ตามด้วยในส่วนของ ผักเลยฮะ ผักชีฝรั่งแล้วก็ต้นหอมนะครับ ผสมให้เข้ากันนะฮะ เป็นอันเสร็จครับในส่วนของน้ำ น้ำพริกจิ้มแจ่วนะครับ น้ำพริกแจ่ว ในส่วนของปลานะครับ พอปลาใกล้สุกใช่ไหมฮะ ผมก็จะใส่ทยอยค่อยๆใส่ผักนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวนึ่งไปพร้อมกันตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย ผักมันจะ เละนะฮะ ผมไม่ชอบทานผักเละๆนะฮะ หรือใครจะลวกต่างหากก็ได้ครับ ผมไปใส่ในส่วนของกระเจี๊ยบลงไปก่อนนะฮะ พอกระเจี๊ยบเริ่มเกือบๆสุกใช่ไหมครับ ผมก็จะตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็กะหล่ำปีฮะ เมนูเพื่อสุขภาพครับ กินง่ายๆฮะ ปลานิล ผมซื้อมาโลละห้าสิบบาทเองครับ นึ่งจนผักสุกนะฮะ หรือถ้าต้องการเปื่อย เปื่อยๆมากๆใช่ไหมครับ ก็นึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ได้ครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จฮะเนี่ย เรามาจัดจานนะครับ นำผักมาเรียงก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ ปลานิลนะฮะ นี่ครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เสิร์ฟคู่กับ น้ำพริกแจ่วนะครับ นะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ นี่ครับ แซ่บๆ เป็นอันเสร็จฮะ ขอบคุณครับ